นายอนุชา บูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับคนไทยเพิ่มเติมอีก สิบ ล้านโดส และได้อนุมัติกรอบวงเงิน เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท ซึ่งเป็นส่วนที่เคยลงนามไปแล้วในการจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า จำนวน ยี่สิบ ล้านโดส ส่วนการจัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์เพิ่มเติมอีก สิบ ล้านโดส มอบหมายให้กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข เป็นผู้ลงนามกับตัวแทนบริษัทไฟเซอร์ ซึ่งจะทำให้การจัดหาวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ยี่ห้อไฟเซอร์เพิ่มเติม และจะส่งมอบช่วงไตรมาสที่ สี่ โดยจะทำให้วัคซีนไฟเซอร์เข้ามาถึงประเทศไทยรวม สามสิบ ล้านโดส ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไป
การจัดหาวัคซีนแบบชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ยี่ห้อไฟเซอร์เพิ่มเติมจาก ยี่สิบ ล้านโดสที่มีการอนุมัติกรอบวงเงิน ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเติมอีก สิบ ล้านโดส เพราะฉะนั้นวัคซีนไฟเซอร์แบบ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็จะเข้ามาประมาณ สามสิบ ล้านโดส ในไตรมาสสุดท้ายของเราตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป
นายอนุชายังได้ชี้แจงสาเหตุที่รัฐบาลสั่งซื้อวัคซีนซีโนแวคเพิ่ม เนื่องจากวัคซีนดังกล่าวมีงานวิจัยและข้อมูลรองรับประสิทธิภาพแล้ว องค์การอนามัยโลกอนุมัติให้สามารถฉีดวัคซีนไข้ชนิดกันได้ และประเทศไทยได้มีการศึกษาข้อมูลพบว่ากลุ่มที่ฉีดวัคซีนไข้ซีโนแวคและแอสตราเซเนกากระตุ้นภูมิได้สูงมากกว่ากลุ่มที่ฉีดซีโนแวคกับซีโนแวคถึง สี่ เท่า และยังพบว่าสามารถช่วยป้องกันการติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าได้